ครับ สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนะครับ ผมนายแพทย์พิชัย ธีรภาพวิสิทธิ์ครับ วันนี้เรามาเจอ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องอริยศาสตร์ สี่จุดศูนย์ วันนี้ ก็เป็นเรื่องที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเจาะลึกลงไป ในเรื่องของ สัญชาตญาณ นะครับ ทำไมสัญชาตญาณถึงจะมีความสำคัญในหัวข้อสำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อวันนี้ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่มนุษย์ หลุดจากการควบคุม นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสร้าง หุ่นยนต์ ที่สามารถจะทำงานด้วยตัวมันเอง นะครับ เราก็จะต้องมีโปรแกรมควบคุมมัน นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมัยนี้เนี่ยหุ่นยนต์ที่สามารถจะทำงานได้เองก็คือรถยนต์ที่ไร้คนขับ นะครับ เราลองนึกภาพนะครับ รถยนต์ที่ไร้คนขับเนี่ยถูกโปรแกรม ให้ขับเคลื่อน ไปโดยไม่ทำร้ายผู้คนที่อยู่ บนถนน หรือรถราคันอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าโปรแกรมนี้มีปัญหาเนี่ย รับรองได้ว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนแน่นอนนะครับ เช่นมีการชนกัน นะ ระหว่างรถคน หรือรถคันนี้ ไปชนคนตายนะครับ อย่างที่เคยเปรียบเทียบว่ามนุษย์จริงๆก็คือหุ่นยนต์ชนิดหนึ่งที่ถูกโปรแกรมมา ซึ่งถ้าหากว่า โปรแกรมที่ ที่ถูกตั้งติดตั้งมาเนี่ยมีปัญหา เราก็จะเป็นเครื่องจักรสังหารได้เหมือนกัน นะครับ เพราะงั้นวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเรื่องโปรแกรมที่ควบคุมมนุษย์เราอยู่ นั่นก็คือสัญชาตญาณนั่นเองนะครับ คำสัญคำว่าสัญชาตญาณเนี่ย ญาณแปลว่า ความรู้ นะครับสัญชาติก็คือ มีมาตั้งแต่เกิด นะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ นะครับ เพราะว่า เป็น เรื่องที่ เราจะต้องเอาชนะมันให้ได้ นะครับ อย่างที่เคย พูดไว้ตอนต้นก็คือว่า สัญชาตญาณเป็นโปรแกรมที่ฝังตัวในจิตใจ มนุษย์เรามาตั้งแต่เกิด ถ้าว่าไปแล้ว โปรแกรมนี้ก็มีในสัตว์ทุกชนิดนะครับ นะครับ ทำไมถึงต้องมีสัญชาตญาณติดตัวมนุษย์มานะครับ ธรรมชาติมีเหตุผลอยู่ สองสามข้อนะครับ ข้อที่สำคัญก็คือว่า ธรรมชาติเนี่ย ต้องการให้สัตว์โลก หรือมนุษย์เนี่ย สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ นะครับ ประการที่สองเนี่ย สัญชาตญาณมีเพื่อ ให้มนุษย์หรือสัตว์โลกทั้งหลาย มีการดำรงเผ่าพันธุ์ นี่คือวัตถุประสงค์หลักๆหรือเหตุผลหลักๆของ สัญชาตญาณ นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ สัญชาตญาณนี่ก็คือโปรแกรม ระบบนะ ซึ่งก็คือ ระบบ Windows หรือระบบของ iOS นะ ติดตั้งมาเลยตั้งแต่โรงงานนะครับ เพราะหากว่าไม่มีโปรแกรมระบบเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะ ติดตั้งโปรแกรมอื่นๆได้เลย นะครับ ในมนุษย์เหมือนกันนะพอเกิดมาเนี่ย ก็จะต้องมีความรู้ เพื่อที่จะ เอาตัวรอด นะครับ ไม่งั้นแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ สัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย ต่างจากสัตว์โลก ทั่วไป ตรงที่ว่า มัน สามารถทำให้มนุษย์สามารถที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมได้ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นวิชาที่ เจริญขึ้นมากในการศึกษาเรื่องนี้ นะครับซึ่งมาในชื่อของ cognitive science นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราใช้สัญชาตญาณ ในการที่จะ ใช้สติปัญญา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ดีกว่าสัตว์โลกทั่วไป ด้วยเหตุนี้ที่ทำให้เรา เฉลียวฉลาดกว่า สัตว์โลกชนิดอื่น ซึ่งเป็นที่มาของว่าทำไมมนุษย์ ถึงได้ชื่อว่าเป็น Homo sapiens เพราะคำว่าซาเปียนซาเปียนเนี่ย หมายถึงว่าเฉลียวฉลาด เพราะเรามีการเรียนรู้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่มีความจำเป็น สำหรับมนุษย์ แต่ สัญชาตญาณที่ติดตั้งมาในมนุษย์เนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายและโรคแทรกซ้อนครับ นะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บรรพชน รู้เรื่อง พวกนี้มาอย่างดีว่า สัญชาตญาณเนี่ย มีค่าใช้จ่าย เพราะว่ามนุษย์เนี่ยหรือสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย หากใช้ สัญชาตญาณเป็นหลัก ก็จะมีการเข่นฆ่ากัน นะครับนี่คือค่าใช้จ่ายของการใช้สัญชาตญาณ จะต้องมีการเห็นแก่ตัว ในการเรียนรู้ของ มนุษย์เนี่ย เมื่อพบว่า สัญชาตญาณเป็นสิ่งที่ พึงระงับไป เมื่อเติบโตขึ้นหรือเมื่ออยู่ในสังคม เพราะมนุษย์ก็ เริ่มที่จะ พยายามกำจัดสัญชาตญาณ เมื่อเติบโตขึ้นหรือเมื่อนำมาใช้ในสังคม นะครับ เรื่องโรคแทรกซ้อนอีกอันหนึ่งของ สัญชาตญาณก็คือว่า ทำให้มนุษย์ไม่มีความสุข นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองที่ อริยศาสตร์นำมาใช้ในการบำบัดบำบัด บำบัดโรค ที่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนของการใช้สัญชาตญาณ นั่นก็คือความทุกข์นั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องในลำดับต่อมาที่ มนุษย์พยายามที่จะลดการใช้สัญชาตญาณ นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่า อารยธรรมนั่นเองนะครับ เห็นได้ว่า มนุษย์ใช้สัญชาตญาณ ในตอนแรก แล้วต่อมาก็มีการ ลดการใช้สัญชาตญาณ ซึ่งเป็นที่มาของ ความเชื่อ การศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมปรัชญาและศาสนา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เอง ที่จะทำให้มนุษย์ สามารถที่จะลดการใช้สัญชาตญาณลง ซึ่ง โลกเรายิ่งเจริญ เราก็ยิ่งต้องใช้ ความเชื่อหรือประเพณีหรือปรัชญาศาสนาเหล่านี้ เพื่อที่จะลดการใช้สัญชาตญาณ แต่ปัญหาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย เราก็จะพบว่า ไม่มีไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่เราจะ เอาสัญชาตญาณเหล่านี้ออกจากตัวมนุษย์ เพราะฉะนั้นโลกเราก็ยังต้องมีสงคราม ยังจะต้องมีการเห็นแก่ตัว และข้อสำคัญ จะต้องเป็นโรค ทางจิตใจ นะครับ เหตุผลก็คือว่า ในขณะที่ เรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมากขึ้น เราก็ มีสิ่งประดิษฐ์ เราก็มีอาวุธ เราก็มีความรู้ที่ มากขึ้นเรื่อยๆซึ่ง ถ้าหากว่านำความรู้เหล่านี้หรือเทคโนโลยีเหล่านี้ มาใช้ในการสร้างสรรค์ โลกมนุษย์ก็จะมีความสงบ ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราเอาความรู้เหล่านี้มาห้ามหันกัน เราก็จะมีแต่ความเดือดร้อน หรือในสังคม เราก็จะพบว่า มนุษย์ ได้ใช้เครื่องมือบางอย่าง นะครับ มา ทำร้ายผู้อื่น ซึ่ง เราจะไปโทษอาวุธเหล่านั้นหรือเครื่องมือเหล่านั้นก็ไม่ถูก นะครับ เพราะในสมัยโบราณเนี่ยที่เราพกค้อนพกขวานเนี่ย เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ในทางกลับกันเวลาสัญชาตญาณกำเริบเนี่ย เราก็ใช้ขวาน หรือใช้ค้อนเหล่านั้น มาทำร้ายซึ่งกันและกัน นะครับ ในยุคที่ มีความเจริญทางวิทยาศาสตร์ มากขึ้นเหล่านี้ จริงๆแล้วเนี่ย ความรู้เหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะ นำมาใช้ ในการลด สัญชาตญาณได้ ซึ่ง พูดอย่างนี้เนี่ย บางที เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ผมขอยืนยันว่า ในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถด้วย เราสามารถใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาทำความเข้าใจ ในการลดการใช้สัญชาตญาณ มี เรื่องที่ผมสามารถจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า เราสามารถจะลดการใช้สัญชาตญาณลง ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย ด้วยการเปรียบเทียบให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ย เหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรม มาตั้งแต่เกิด หากเราเข้าใจโปรแกรมเหล่านั้น ซึ่งเปรียบเหมือนกับโปรแกรมที่ควบคุมคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะใช้หลักการแบบ ในการแก้โปรแกรมแบบ นักเขียนโปรแกรมทั้งหลาย นะครับ หรือถ้าหากว่าเรา เป็นแพทย์ผู้ที่รักษาเนี่ย โปรแกรมเหล่านั้นถ้าหากว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเนื้องอก ติดมากับมนุษย์เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ความรู้ทางการแพทย์เนี่ย ผ่าตัดเอาเนื้องอกเหล่านั้นออกได้ มนุษย์ก็จะ หายจากโรค ที่ทำให้มนุษย์ไม่สบาย นะครับ แต่การที่เราจะ ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการ ลดการใช้สัญชาตญาณนี้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องความทำความเข้าใจกับโปรแกรมเหล่านี้ก่อน นะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ศึกษาก่อนที่จะลงมือปฏิบัติ นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ ผมนำเรื่องนี้มา พูดคุยกับพวกท่าน นะครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย โปรแกรมสัญชาตญาณเนี่ย เป็นเรื่องที่ค้นพบมานาน นะครับ แล้ว สามารถจะอธิบายด้วยภาษา ของคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ โดยที่เรานึกให้ดีนะครับว่า สมองเราเนี่ย ก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษาโครงสร้างของสมองเนี่ย รู้จักการทำงานของมันอย่างละเอียดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เข้าใจถ่องแท้ก็คือโปรแกรมที่ใช้ของ ที่ใช้โดยสมอง นะครับ ว่ามันเขียนไว้ยังไงนะครับ มันมีกลไกยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเหมือนกับเครื่องจักร เครื่องยนต์ของรถยนต์เนี่ย ถ้าเราเข้าใจชิ้นส่วนเราเข้าใจการทำงานของมัน เมื่อมีปัญหาเราก็สามารถจะแก้ไขได้ ใน ในคอมพิวเตอร์ก็เช่นกันนะครับ สมมุติว่ามันมี ปัญหา ของโปรแกรมที่เราเรียกว่าบั๊ก เราก็สามารถจะใช้ความรู้ในการเขียนโปรแกรม เข้าไปแก้บั๊กเหล่านั้น เพื่อให้คอมพิวเตอร์กลับมาทำงาน ได้เป็นปกติ สำหรับวันนี้ก็ โดยสรุป ที่ผมต้องการจะนำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย เราเป็นเครื่องจักร ที่อยู่นอกนอกเหนือการควบคุม นะครับ คำว่านอกเหนือการควบคุมหมายความว่า สมัย ก่อนหน้านี้ เราสามารถที่จะควบคุม ไม่ให้สัญชาตญาณมันอยู่เหนืออำนาจเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอ นะครับ เราก็จะพบว่าเราอยู่นอกเหนือ การควบคุมซึ่งสามารถที่เคยควบคุมได้ นะครับ สิ่งที่ควบคุมเรามานั่นนะ ก็คือ สัญชาตญาณ เพราะฉะนั้น เราจะต้องกลับไป ควบคุมการใช้สัญชาตญาณเสียใหม่ เพื่อให้มนุษย์มีความสุข และ มีสันติสุขขึ้นในโลกนี้ วันนี้ก็เป็น เรื่อง สั้นๆก่อนเรื่องแค่นี้ คราวหน้าเราก็จะกลับมาพูดเรื่องรายละเอียดของโปรแกรมสัญชาตญาณกันต่อ นะครับ วันนี้ก็ต้องสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ